แพทไม่รู้ว่าคุณขับรถมาเองไม่งั้นกลับด้วยแล้วจะได้ไม่ต้องให้แคทมารับ
คุณกลับกับแคทดีแล้วผมต้องอยู่ดูทีมงานกว่าเขาจะเก็บของกันเสร็จ
คุณเป็น director นะคะไม่ใช่โปรดิวเซอร์ซะหน่อย
แต่ผมกับอ้อมเราเป็นหุ้นส่วนกันนะ ยังไงผมก็ต้องช่วยอ้อมดูอะ คืนผมกลับก่อนอะดูไม่ดีแน่
คุณนี่น่ารักจริงๆ
ผมน่าจะใช้เวลาตัดต่อประมาณ สองถึงสาม วันอะ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมรีบส่งให้ดูนะ
พูดอย่างกับว่าเราจะไม่เจอกันอีก
ผมหมายถึงว่า ถ้าผมตัดต่อเสร็จ
คืนนี้ถึงกรุงเทพแล้วโทรหาแพตตี้ด้วยนะคะ
คุณก็เหมือนกันนะ กลับถึงแล้วบอกผมด้วย
ค่ะ
เออ ขอโทษทีค่ะพอดีทำหลุดมือค่ะพี่แพตตี้คะทีมงานให้มาบอกว่าคนขับรถมารับแล้วค่ะ
โอเคจ้ะ ไปก่อนนะคะเดี๋ยวระหว่างทางแพตตี้โทรหา
เดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะ
มานี่ เป็นอะไร ทำไมต้องมาถูกจังหวะทุกทีด้วย
ขอโทษค่ะพี่ซันหนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะพี่ซัน
อะไร
นี่เบอร์พร้อมเพย์หนูค่ะอย่าลืมโอนเงินนะคะ หมื่นหนึ่งนะคะห้ามขาดแม้แต่บาทหนึ่ง
คนน่ารักมักใจร้าย